สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะคะ รอบนี้ก็เป็นดวงรายสัปดาห์เช่นเคยนะ อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันเนาะ ไม่เกริ่นอะไรยาว เดี๋ยวเราเริ่มที่คนเกิดวันจันทร์ก่อน รอบนี้จะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า คนเกิดวันจันทร์นะอันนี้ เอ เดี๋ยวสับไพ่ก่อน นี่คนเกิดวันจันทร์ ดวงรายสัปดาห์ ดูสิว่าคนเกิดวันจันทร์มีอะไรที่จะต้องระวังไหม หรือเรื่องไหนโดดเด่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้าง นี่ใช้ไพ่สำรับไทยเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะ เดี๋ยวมาเริ่มที่เรื่องการงานกันก่อน คนเกิดวันจันทร์ การงาน อ๋อ คนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะ บอกเลยการงานดีมาก โดดเด่นมากเลย ตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วอ่ะ ไม่ว่าใครที่จะวาดหวังอะไรไว้เรื่องการงานนะ อ่า ได้สำเร็จหมดเลยนะ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าหากไพ่สิบถ้วยขึ้นแสดงว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคน support คือเหมือนกับว่าคุณจะเจรจาอะไรในช่วงนี้มันจะสำเร็จได้ง่าย ใครที่หวังเกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนขั้น หรือแม้ว่าการเจรจาอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะกับผู้ใหญ่หรือว่ากับอะไรเนี่ยจะได้รับการตอบรับที่ดี จะไม่มีปัญหาอะไรเลย ค่อนข้างราบรื่นเรียบร้อยมากๆ อ่าโอเค ต้นสัปดาห์ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงกลางสัปดาห์การการงาน กลางสัปดาห์เนี่ยอาจจะต้องมีการลงมือทำอะไรเยอะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหน่อย บางคนอาจจะต้องเหมือนกับเข้าไปติดต่อสื่อสาร เข้าไปพูดคุย บางคนอาจจะได้โปรเจกต์อะไรบางอย่างมาที่จะต้องเข้าไปหาผู้ใหญ่ กับไพ่บอกว่าตอนเนี้ยบอกเลยว่าคุณจะเหนื่อย อ่า บางคนจะรู้สึกเหมือนตัวเองนี่เป็น เป็นเบหรือเปล่าวะ อะไรอย่างนี้ด้วยนะ จะมีฟีลลิ่งแบบ เฮ้ย ทำไม ทำไมอยู่ดีๆงานก็มากองที่ฉัน คนนั้นก็เรียกหา คนนั้นก็เรียกใช้ แต่ว่าถามว่าดีไหม ถามว่าดีแล้วนะ ถ้าหากเกิดอย่างนี้แสดงว่าคนเขาเห็นความสามารถของคุณแล้วเหมือนกับแสดงว่าคุณมีความสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง เหมือนกับใครนึกอะไรขึ้นมา มีงานอะไรขึ้นมานึกถึงคุณก่อนเป็นคนแรกอ่ะ โยนมาให้คุณทำอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ถามว่าดีไหมดี การงาน การงานไปได้ดี แต่คุณจะเหนื่อยหน่อยเพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาจะเหมือนกับว่าคุณได้รับ รับคมอ่ะ ฝีมือ skill อะไรต่างๆ ที่คุณมีเนี่ยจะได้ใช้งัดออกมาใช้ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนปลายสัปดาห์เนี่ยเหมือนกับกลางสัปดาห์คุณอาจจะทำงานหรือได้รับมอบหมายทำอะไรไปเยอะแยะแล้ว ปลายสัปดาห์เหมือนได้รับรางวัลจากการทำงานหนัก จากความสามารถจากอะไรที่คุณไปทำมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนะตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยปลายสัปดาห์เหมือนคุณก็จะได้แล้ว บางคนอาจจะได้ของขวัญของกำนันคำชมหรือแม้แต่รางวัลเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆจากผู้ใหญ่หรือจากคนรอบข้าง ผลมาจากงานของคุณนะจ๊ะ ที่ทำไปอย่างดีที่สุด ที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้อย่างดีมากเลย ตั้งแต่ต้นจนถึงกลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์ ให้ดอกให้ผลให้อะไรดีงามมากเรื่องการงาน อ่า การงานเด่นมาก คนเกิดวันจันทร์นะจ๊ะ สัปดาห์ สัปดาห์นี้จะถึงเนี้ย ดีมากเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูการเงินดีกว่า ดูซิจะดีแบบการงานไหม อ๋อ การเงินบอกเลย การเงินเครียดหน่อยนะ เครียดช่วงต้นสัปดาห์ บางคนอาจจะมีรายจ่ายเยอะ หรือมีเรื่องบางอย่างที่คาราคาซังอยู่เรื่องการเงิน ยังแก้ไขไม่ได้ ยังคิดไม่ตกเนี่ย ผู้คิดไม่ตก โดนจับห้อยหัวเอาไว้ ยังไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะทำยังไงดี อ่ะ บางคนก็คิดในใจว่า เอ้ย ยิ่งถ้าหากใครที่เหมือนกับว่ามีหนี้ อ่ะ อาจจะกุ้มใจหน่อยว่า เอ้ย ยังหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้เลย อะไรอย่างนี้ หรือบางคนเกิดความฝืดเคืองอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงิน มันไม่โฟลว์อะไรอย่างนี้ ช่วงต้นสัปดาห์นะ แต่พอช่วงกลางสัปดาห์รู้สึกว่าวิกฤตต่างๆเนี่ย เหมือนจะได้รับการแก้ไข ไพ่บอกว่าจะมีการพูดคุยหรือคุณเนี่ยเข้าไปคุยกับคนที่มีการเงินหรือมีอำนาจ เขาเรียกว่าอะไรนะ อำนาจ อำนาจทางการเงินอะไรเงี้ย สูงกว่าคุณอาจจะเป็นธนาคารหรือเปล่าหรืออะไรไม่ทราบ แต่ว่าจะมีการเข้าไปพูดคุย ขอยืมหรือต่อรองอะไรสักอย่างเรื่องการเงิน หรือบางคนอาจจะมีขอหยิบหยิบยืน หยิบยืมจากคนที่อายุเยอะกว่า จากคนที่เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณอะไรแบบเนี้ย แต่คราวนี้ไพ่แนะนำว่าให้คุณระวังด้วย เพราะว่า The Moon ขึ้น อ่า ถ้าหากคุณไปทำอะไรที่มันไม่ถูกด้วยกฎหมาย หรือทำอะไรที่นอกระบบบอกเลยว่าจะลำบากในทีหลัง เกี่ยวกับเรื่องการเงินทั้ง ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย พยายาม ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆ พยายามกู้ในระบบนะ หรือถ้าหากหยิบยืมใครขอให้คุณมั่นใจคนนั้นจริงๆนะ ว่าเขาไม่ใช่คนที่จะมาทำร้ายหรือว่าขูดรีดอะไรคุณทีหลัง ถ้าหากเกิดคุณล่าช้าในการจ่ายหนี้อะไรแบบเนี้ย อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองหรือมีหนี้สินนะ แต่ถ้าหากใครที่ค่อนข้างดูแลตัวเองได้ดี ไม่ได้มีหนี้มีสินอะไรมาก แต่ก็บอกเลยไพ่บอกว่าอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินนิดหน่อยกับให้ระวัง ให้ระวังเกี่ยวกับคนที่เข้ามา ผู้มีไม่มีความจริงใจขึ้นมา The Moon แสดงว่ามันจะต้องมีลับลมคมในซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามา ขอให้คุณอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว บางคนอาจจะมีเกณฑ์ถ้าหากไม่ได้ไปเป็นหนี้อะไรใคร อาจจะมีเกณฑ์เหมือนกับว่าคนมาชวนให้ไปค้ำประกันหรือไปทำอะไรบางอย่าง หรือบางคนแบบ อยากตบทรัพย์อ่ะ อยากได้เงินของคุณอ่ะ อาจจะหลอกล่อยังไงดีวะ อะไรแบบเนี้ย อ่า เพราะฉะนั้นให้คุณระวังตัวในช่วงปลายสัปดาห์นิดนึงนะ อันนี้เตือนไว้นิดนึง เพราะว่าไพ่ขึ้นมาสำหรับคนเกิดวันจันทร์ อ่า ต่อไป เรื่องความรัก ความรักคนเกิดวันจันทร์ความรักเป็นยังไงบ้าง โอ้ย คนเกิดวันจันทร์ อ่า การงานดีที่สุดเลย การเงินพอทรงๆ แต่ความรักบอกเลยว่าต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์คือไม่ว่าคนคุณจะโสดหรือว่ามีคู่นะ ค่อนข้างเหนื่อย เหนื่อยหน่อยเนี่ย อ่า ไพ่สามดาบขึ้นน่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับหัวใจของตัวเองนี่แหละ เออ บอกเลยสามดาบขึ้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดใจ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่ก็ตามนะ จะต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักของคุณแน่นอน ทีนี้ไพ่มันสามารถแยกกรณีได้อยู่เหมือนกัน บางคนให้ระวังช่วงต้นสัปดาห์ไปรู้เรื่องราวอะไรบางอย่าง บาดจิตบาดใจนะ แล้วก็เหมือนกับโดนสามดาบปักอกอะ่ะ บางคนอาจจะเจอจับอะไรรู้อะไรบางอย่างได้ว่าเอ้ยคนที่เราคบ เอ๊ะไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด หรือเอ๊ะเขาไปมีกิ๊กเปล่าวะ อ่า อันนี้แล้วแต่กรณีนะ บางทีอาจจะไม่เกิดอาจจะเป็นเรื่องอื่น เพราะว่าสามดาบเนี่ยบางทีมันหมายถึงกรณีที่แบบคนที่คุณรักอาจจะเกิดเจ็บป่วยกระทันหันด้วยโรคในช่องอก หรือโรคหัวใจ แล้วทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดไปด้วยว่าอยากจะช่วยเขายังไงดี เออ มันเป็น มันเป็นเหมือนโดนปักอกอะ ฟีลลิ่งเหมือนเจ็บปวดโดนปักอกอะ เข้าใจไหมอะ ประมาณนั้นเลยอะ ความรักในช่วงต้นสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์ก็ยังไม่ค่อยดีได้แปดดาบ คุณค่อนข้างรู้สึกมืดมนหนทาง ไม่รู้จะเอายังไงดี เหมือนโดนปิดตาโดนมัดไว้ แล้วก็เนี่ยดาบล้อมรอบเลย คุณไม่รู้จะไปยังไงต่อ เดินไปทางไหนก็ไม่ได้ในเรื่องความรัก เออ แก้ปัญหาไม่ตก กลุ้มอกกลุ้มใจมากๆ อ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยไพ่รายสัปดาห์เนาะ อ่ะ มันกินระยะเวลาแค่เจ็ดวัน มันไม่ต้องกลัวนะ อ่ะ เพราะว่าช่วงปลายสัปดาห์รู้สึกเหมือนสถานการณ์หลายๆอย่างจะเริ่มคลี่คลายแล้ว ได้สองเหรียญขึ้นมา เหมือนกับคุณเริ่มจัดการตัวเองจัดการอะไรหลายๆอย่างได้แล้ว ไม่ว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ เหมือนคุณเริ่ม เริ่มที่จะ เออ โอเค เหมือนเดินบนเส้นด้ายนิดนึง แต่ว่ามันก็เริ่มไปต่อได้แล้ว อ่า เดี๋ยวแอบเปิดเพิ่มอีกนิดนึงสักใบ อืม แล้วไพ่เขาแนะนำเพิ่มเติมว่า ขอให้คุณพยายามปล่อยวางให้ได้ ถ้าหากคุณสามารถปล่อยวางได้ทุกปัญหาคือจบ อะไรที่มัน รู้สึกว่าเหมือนมันยังมันมันยังมีอยู่มันยังดีอยู่ แต่ว่า มีไปก็เท่านั้นอ่ะ มันจะเป็นช่วงที่เหมือนคุณคุณปลงแล้วอ่ะ โอเคพอ พอดีกว่าไปต่ออะไรประมาณเนี้ยหรือไพ่ใบเนี้ยเขาบอกว่าถ้าวางได้ก็ ไม่รู้ไปชี้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่หรือไม่ก็วางไปเลยปลงไปเลยพอเลยไม่เอาเลย คุณจะดีขึ้นจะสบายใจขึ้นอันนี้ถ้าหากกรณีที่ใครไปพบ พบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับความรักของคุณนะนะแล้ววางได้ก็โอเคเป็นอันว่าจบสบายใจ แต่ถ้าหากเกิดในอีกกรณีหนึ่งที่เรื่องความป่วยไข้ ก็โอเคดูแลรักษากันไปดูแลกันดีๆ แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยอมรับ อืม นี่เรื่องความรักคนเกิดความรักคนเกิดวันจันทร์นะ อ่าต่อไป เรื่องสุขภาพ สุขภาพ เป็นอย่างไร คนเกิดวันจันทร์ อ๋อคนเกิดวันจันทร์สุขภาพดีมากไม่มีปัญหาอะไรเลยค่อนข้างที่จะแข็งแรงสุดๆนะตั้งแต่ต้นสัปดาห์โดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์จะเป็น สุขภาพดีมากช่วงปลายสัปดาห์ อ่ามีกินมีใช้ได้ใช้ชีวิตสบายๆสุขภาพค่อนข้างดีไม่มีปัญหาเลยแต่เหมือนไพ่ ขึ้นมาเตือนนิดนึงแค่นิดเดียว เรื่องการมันถ้าหากเกิดคุณมีการเดินทางอะไรเกิดขึ้นนะนะ อ่าถือความจริงสองไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะแต่เหมือนพอขึ้นตำแหน่งสุขภาพเหมือนกับว่า มันอาจจะเกิดการเดินทางอะไรค่อนข้างเยอะระวังปวดขาระวังความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางเพราะเผอิญมาอยู่ตำแหน่งสุขภาพอันนี้ช่วงต้นสัปดาห์เท่านั้นเอง นะแต่ว่าอาการจะไม่เยอะไม่ได้เป็นอะไรหนักหนาสาหัส อ่าช่วงช่วงต้นสัปดาห์ช่วงต้นสัปดาห์พูดผิดเอ่อช่วงต้นสัปดาห์ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยให้ระวังเรื่องเหน็บชา อ่ายิ่งถ้าหากอายุเยอะๆแล้วหรือนั่งนานๆไม่มีการเดินเหินไม่มีการเหมือนกับเลือดลมไม่เดินอ่ะเป็นเหน็บชาให้ระวังนิดนึง อ่าอันนี้สำหรับตำแหน่ง ที่ขึ้นในตำแหน่งสุขภาพนะถ้าหากขึ้นมาตามนี้ก็คือให้ระวังเรื่องปวดแข้งปวดขาจากการเดินทางช่วงต้นสัปดาห์นะกลางสัปดาห์เรื่องเหน็บชาแต่ช่วงปลายสัปดาห์นี้ทุกอย่างโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะจ๊ะ อ่าต่อไปเรื่องโชคลาภกันดีกว่า คนเกิดวันจันทร์มีโชคลาภอะไรบ้าง มีไหมหรือมาจากทางไหน โชคลาภ <laughs> ขึ้นมาค่ะด้านนี้บอกเลยว่าช่วงต้นสัปดาห์ช่วงกลางสัปดาห์โชคลาภไม่มีเลยค่ะ แถม ถ้าหากเด็กถือดาบขึ้นมาช่วงต้นสัปดาห์ตำแหน่งโชคลาภแบบนี้ อะไรที่มัน เกี่ยวกับการแข่งขันหรือต้องฟันฝ่ามาเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้อยู่นะ แต่ถามว่ามันคุ้มไหมก็ถ้าทางอะไรที่มันเป็นโชคลาภมันควรจะได้มาง่ายๆสิ <laughs> มันไม่ควรที่จะต้องไปเหนื่อยยากลำบากลำบนไขว่คว้าหรือต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้มาไหมอะ <laughs> ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นแต่ก็ไม่แน่บางคนบางคนอาจจะได้ เหมือนกับต้องฟันฝ่าไปก่อนถึงจะได้ ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่คนเหมือนกันนะอ่าบอกเลยว่าต้นสัปดาห์อาจจะพอมีบ้างแต่ยากนะ บอกเลยว่ายากกลางสัปดาห์ไม่มีเลยโชคลาภปลายสัปดาห์ราชาถือถ้วยอาจจะได้โชคลาภมาจากคนที่อายุเยอะกว่านะ บางคนอาจจะได้มาด้วยความรักความเสน่หาหรือเปล่าไม่รู้อ่าแต่มีสิทธิ์ที่จะได้นะจ๊ะหรือบางคนอาจจะได้มาเป็นรูปแบบของความรู้สึกดีๆความปรารถนาดีมิตรไมตรีอะไรอย่างนั้นอ่าแต่บางคนอาจจะได้เงินได้ทองได้ของกำนัลอะไรเล็กๆน้อยๆอืม จาก คนที่อายุเยอะกว่า ด้วยอาจจะเป็นผู้ชายนะ โอเคโชคลาภเรียบร้อย ค่ะคนเกิดวันจันทร์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะดวงรายสัปดาห์ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ